กรีดยาง <laughs> พุ่นน่ะเบิ่งมันไหลแน่ ตัวนี้มันน้ำหลายอยู่ตัวนี้
โอ้ มันไหลมาทางข้าง มันบ่แล่นนำร่อง
เอากระปูใส่
ยางเริ่มสิออกแล้ว กรีดกูเทียนบ่ย่ำเด้ มันโดนจั่งไหลจากๆ ออก กรีดยาง มันไปไส
ตัวสิเต็ม
ฮะ
เอาขีดเข้าไปแล้วแม่
เมื่อบ่
มึงแหน่พี่น้องพุ่นน่ะ เทื่อสิเต็ม บ่ พามาเบิ่งสวนยางค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสวนยางกำลังปลูก เพิ่งจะปลูก แต่ว่าอีกสวนหนึ่งก็ใหญ่แล้ว ก็ได้กรีดแล้ว ก็เป็นเงินแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ายางมันก็บ่แพง พามาเบิ่งปลูกแล้วแล้ว เมื่อยบักคัก นี่คือปลูกแล้วต้นเงาะ ปลูกแซมใส่นำป่ายาง อันนี้ต้นมังคุด รดน้ำเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เป็นต้นทุเรียนหนึ่งต้น อยู่ใกล้สระน้ำ รดน้ำเรียบร้อย เดี๋ยว มีเงินก็สิปลูกในป่านี่ เสียบลำต้นดูออก นี่หนึ่งต้น ทุเรียน ทุเรียน อีก 8 ปีมาเบิ่งสิได้กินบ่ <laughs> นี่รดน้ำเรียบร้อย อันนี้ทดลองปลูกหกต้นบ่
ไปไว้ทางไอ้สวนยาง
อีก7 ปี 8 ปี
กกอันนั้นคุณ
มาเบิง
ไปเบิ่งอยู่ว่ากกอันนี้น่ะ
ว่าสิได้กินบ่ โอ้ยเมื่อย
มันตันบอก
ขุดหลุมปลูกอันนี้ซื้อกับเมื่อย <laughs> เมื่อยบักคัก มากับคุณแม่คุณพ่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง มาดามหญิง ชาแนล นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ บ๊ายบาย